หนึ่งตาเป็นสองตัวตนเงาสะท้อนของไกลปลดปล่อยอารมณ์คุณเครื่องทิ้งไว้ภายในหยุดหยุดความคิดของเราต้องรอถึงเมื่อไรจมดิ่งให้ลึกลงไป เงาภาพสะท้อนผู้คนภายในโลกแสนไกลจงใช้ชีวิตบิดเบือนไม่เหมือนไกลๆต่างออกตามหาตัวตนบนความฝันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะมีแค่ฉันฉันฉันและเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยนจะมีเพียงเราเราเราสองคนเท่านั้นที่เข้าใจต่อให้อยากตายตายตายพ้นแค่ไหนก็ไม่อาจจะเข้าใจว่าตัวฉันนั้นเป็นใคร ใครจะไปเข้าใจ ทำตัวเป็นรู้ดี อยู่กันจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่ลืม หากจะต้องหายไป คงเป็นระยะใหญ่ เงาสะท้อนซ่อนไว้ที่เห็นมันเป็นฉันเอง จบจบชีวิตเรื่องราวได้หลุดพ้นสักทีกระจกหลอกลวงเรานี่แค่ภาพมายาหยุดอยู่ในฝันลวงหลอกเด้งเจ้าหญิงนิทรารอแค่ได้ฟื้นขึ้นมา แปลกแปลกชะมัดทำไมยังคงเหมือนเช่นเดิมเงาภาพสะท้อนบิดเบือนไม่ลบเลือนไปอยากจะหาคำตอบแต่ไม่รู้ทำไมใจกลับไม่อาจเคลื่อนไหว มีเพียงแค่วันเวลาและเงาสะท้อนไม่เคยเปลี่ยนหยุดอยู่แค่เราเราเราสองคนเท่านั้นที่เริ่มใหม่ต่อให้ต้องตายตายตายทุกวันกี่ครั้งก็ยังคงไม่เข้าใจว่าตัวฉันนั้นเป็นใคร ใครจะไปเข้าใจ ทำตัวเป็นรู้ดี อยู่กันจนถึงตอนนี้ทุกวันทุกคืน หากจะต้องหายไป ตายกันไปให้ไว เงาสะท้อนชีวิตที่เห็นมันเป็นฉันเอง มีเพียงแค่วันเวลาและเงาสะท้อนไม่เคยเปลี่ยน
จะมีเพียงเราเราเราสองคนเท่านั้นที่เข้าใจจะไม่ยอมตายตายตายพวกเราจะฝืนโชคชะตาเริ่มต้นใหม่ให้ตัวฉันไม่หายไป ตัวเราได้เข้าใจ ยังไงก็รู้ดี บทประพันธ์เหล่านี้ลบทิ้งมันไป เราจะไม่หายไป จบกันแล้วไง เงาสะท้อนจากนี้ให้รู้มันคือฉันเอง